ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เราจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ แบบ Blox Fruits อีกเช่นเคยโอ้โหแล้ววันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับ ไปทำหมัดซุปนั่นเองเนาะนะครับ ก็จะพาไปทำหมัดซุปกันนะ นี่หมัดซุปแบบนี้เลยนะ ก่อนที่จะไปพาไปทำเนี่ยนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค เรามาลองกับมอนกันเลยดีกว่านะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองรีวิวกันก่อนเนาะ โอเค จะลองรีวิวกันก่อนนะ โอเคนะ skill แรกนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปนะครับ ถ้าไม่โดนมอนเนาะ ก็จะพุ่งไปแบบนี้ได้เลยนะ ใช้ในการเคลื่อนที่ได้ดีมากนะผมจะบอกไว้เลยนี่ครับ ก็ใช้ในการเคลื่อนที่นะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม โอเคนะ ก็ถ้าเราพุ่งไปโดนมอนเนาะ มันก็จะต่อยรัวแบบนี้นะครับแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ จะเป็นการทุบพื้นเหรอ หรือว่าเพ่งกระแสจิตหรือเปล่าอ่ะลองตุ่มเนี่ยมันจะเป็นการผลักไปนะครับแบบปื๊ดตูมเหมือนเป็นการเก็บสะสมนะครับอ่ะก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็นการพุ่งเข้าไปต่อยแบบนี้นะครับผม skill นี้ก็ใช้ในการเคลื่อนที่ดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งหมัดซุปในบนหมัดที่ PVP นะครับ ถ้าต่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ขอปิดฉากตัวนี้ก่อนเลยกันเฮ้ย combo ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ใช้ skill หนึ่งนะครับ ต่อยเข้าไปรัวๆเนาะ แล้วก็กด skill สองนะครับให้ไวนะ แล้วก็ให้เรากด skill สามนะครับ โอเคอย่าไปสนใจมอนเรื่องนี้เลยเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่เสียงมันจะแปลกๆหน่อยนะ ก็ตอนเช้าเลยนะครับ ตอนที่อัดคลิปเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะตัดไปตอนที่ผมจะพาทุกท่านไปทำเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือโลกใหม่เนาะสำหรับใครที่เคยดูนะครับ ไฟสอนหา Fighting Style ทั้งหมดนะครับ อันนั้นคือในโลกเก่าเนาะ อันนี้คือในโลกใหม่นะครับ เราก็จะต้องมาเนี่ยเอาตรงนี้เนาะในการทำหมัดซุปนะครับ จะต้องเอาทุกอันเลยนะ ซื้อทุกอันเลย นะเป็น Black Lake นะ อันนี้ Black Lake นะครับ ก็รีวิวไปแล้วเนาะก็ไปดูในช่องได้นะครับ ค้นหาในช่องได้เนาะ เพิ่งรีวิวไปนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหมัดมนุษย์เงือกเนาะก็ให้เราซื้อมาเลยนะครับ ซื้อมาเลยนะครับ หรือว่าใครที่มีอยู่แล้วก็หยิบมาเลยนะ ฟาร์ม mastery นะครับ Dark Step นะครับให้ถึง 300 เนาะแล้วก็อันนี้ฟาร์มให้ถึง 300 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ 400 ละ แล้วก็ หมัดอีเล็กโตนะครับ ก็รีวิวไปแล้วเหมือนกัน หมัดอีเล็กโตนะครับ ฟาร์มให้ถึง 300 เช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ฟาร์มมาให้ถึง 300 เนาะ พอฟาร์มถึง 300 แล้วเนี่ย เรานะครับก็จะต้องไปเกาะนู้นท่านผู้ชมเห็นไหมเกาะนู้นน่ะ เกาะนู้นน่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อความว่องไวเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงเกาะนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเกาะหิมะนะครับ ก็ เป็นเกาะหิมะแหละก็ไม่ก็อะไรละ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้เรานะครับ ปีนขึ้นไปเลยนะครับ ปีนขึ้นไปเลย จะกระโดดไปหรือคุณจะบินไปอะไรก็เรื่องของคุณนะครับ นะ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดฟาร์มที่หนึ่งใช่ไหม เราก็ให้เดินไปหาจุดฟาร์มที่สองข้ามสะพานไป ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือสังเกตแน่คือมอนผมสีแดงจบนะครับ <laughs> นะครับ ก็ให้เราลงมาเลยนะครับ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ หลังเกาะเลยนะ เอ๊ะแล้วก็หลังเกาะใช่ไหม ขอเข้าไปดูก่อนครับ นี่นี่นี่ นี่นะ ตรงนี้เลยนะ เป็นจุดฟาร์มนะครับ แล้วก็ พอจุดฟาร์มที่สองเนี่ย ให้เรานะครับ เนี่ยเดินมาปึ๊บเข้าสะพานมา เดินตรงมาเลย เดินตรงมาเลย เดินตรงมานะครับ แล้วก็กระโดดลงไปปึ๊บ แล้วก็กระโดดลงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายแล้วกระโดดลงไปอีกขั้นหนึ่ง คุณก็จะเจอกับนี่เลยนะครับถ้ำนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปในถ้ำนะครับ เข้าไปในถ้ำเลยเนาะ เข้าไปในถ้ำเลย นะเนาะนี่ก็จะมีคนขายอยู่นะคะท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เราต้องจ่ายให้เขานะครับ3 ล้านนะครับ แต่ว่าผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมีหมัดมังกรด้วยนะครับผม มีหมัดมังกรด้วยนะครับหมัดมังกรก็ยังไม่ได้รีวิวเนาะ นะครับ เอาเป็นว่านะครับหมัดมังกรนะครับฟาร์มไปถึง 300 นะ หมัดมังกรนะครับ จะอยู่ตรงกำแพงของเกาะเริ่มต้นแรกก็คือเกาะเดดโรซ่านั่นเองนะครับ เกาะเดดโรซ่าของโลกใหม่นะครับ ใครที่มาโลกใหม่ได้แล้วเนี่ย ตรงกำแพงนะครับ เกาะเดดโรซ่านั่นเองนะ จะมีหมัดมังกรอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่านะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่เกาะเดโรซ่ากันแล้วเนาะ ตรงนี้ก็คือเกาะเดโรซ่านะครับ ที่มีคาเฟ่อยู่เนาะ ศูนย์รวมคนใจป้ำ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีกำแพงอยู่ตรงนี้นะครับสองฝั่งเลยเนาะ ให้ทุกคนนะครับ ลองหาดูนะครับ ให้ทุกคนนะครับลองหาดูนะครับ ตาม เขาเรียกอะไรนะเนี่ย รูกำแพงนี่เจออะไรครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ฮึบ จึ๊บ เนี่ยมันเป็นจุดฟาร์มที่สองของเดสโรซ่านะครับ จุดฟาร์มที่สองของเดสโรซ่านะ area 2อะครับ ที่เขาเรียกจุดตัวฟาร์มอะ ตัวจุดฟาร์มมันจะเรียกว่า area 2นะ ก็คือกำแพงสองนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะ ให้เรามาเลยนะครับ เดินพุ่งตรงมาเลยก็จะเจอกับซาบินะครับ ไม่ใช่ซาโบนะครับ ซาบินะครับ นี่เลย มีผ้าพันคอด้วย <laughs> สุดยอดเลยจริงๆนะ ก็ให้เรานะครับคุยกับซาโบไปนะครับ เอ้ย ซาบิสิ เออ นั่นแหละครับ ให้เรานั้นครับคุยไปนะครับ คุยไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คุยไปเลย เราต้องใช้ 1,500 fragment นะครับ ในการได้ dragon นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ฟาร์ม mastery ให้ถึง 300 เช่นกันนะครับ พอเราฟาร์ม mastery ให้ถึง 300 แล้วเนี่ย ก็ไปซื้อหมัดซุปได้เลยนะครับ แต่คุณต้องมีตังค์ด้วยนะ 3 ล้านนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกับมอนดีกว่า โอเคนะครับ ก็ skill แรกนะครับ ก็คืออันนี้นะ ผมจะรีวิวหมัดมังกรไปด้วยในตัวนะครับ skill แรกนะครับ เป็นการพุ่งไปฉึบฉึบแบบนี้นะ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ เป็นการปล่อยไฟแบบนี้เนาะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมอันนี้มันโดนตัวมอนแล้วมัน นี่มันต้องฟันแบบนี้นะครับ skill สุดท้ายนะครับ เป็นการแบบนี้ ตูม โคตรเท่นะครับ หมัดมังกรก็ถือว่าเท่กันเลยทีเดียวเนาะ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับหมัดมังกรนะครับ ก็หมัดซุปก็รีวิวไปแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาบอกจุดซื้อบอกจุดอะไรนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again next time ปูนปูน